เฮ้ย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 หยุด หยุดกูยิงนะ เฮ้ยวิ่งรอบไปหน้าบ้านนี่ไปหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน
ไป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 
มาซุ่มซุ่มดูเซเว่นนี้บ่อยวะ มันจะปล้นเซเว่นนี้เหรอ
ใช่กูว่าเซเว่นนี้อาจจะตกเป็นเหยื่อแล้ว นี่มีน้องผู้หญิงอยู่แค่สองคนเนี่ยมันน่าจะมาดูพนักงานด้วยพอมีพนักงานผู้หญิงนะ
ประตูหลังประตูข้าง ข้างหน้าผู้หญิงไหม
เฮ้ย ใช่ไหม หญิงอ่ะ
ผู้หญิงนั่งหน้า
ผู้หญิงนั่งหน้าคนขับยังไม่ลง
เอ้ามันหายไปไหนละ
เออเข้าเซเว่นมาเขาหน่อยเข้านอกตึก
เอ้านั่นไง
มันเข้าซอกตึกเปล่า
ลงมาลงมา
ชื่ออะไร
ครับแป๊บนึงพี่ตำรวจนะ
ฮะ
ชื่อนวะนะ
นวะ
คนตัวนะครับ
นั่งลงนั่งลงคุกเข่า
ประตูนั้นเลยประตูนั้นเลยใช่ ใช่
ใช่ใช่ไอ้นี้แหละ ไอ้นี้แหละเฮ้ย อยู่ไหน
ใช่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 
มา ตอแหลเหรอ ฮะ ตอแหลเหรอไป
น้องผู้หญิง
มา
ไอ้เหี้ยตอแหลมึง
พี่ขอเอามาม่าให้น้องผมก่อนได้ไหม
ไม่ต้อง
นัทวุฒิอะไรมึงอะ
ไปไปที่รถไปที่รถ
ถ้ากูไม่จับมือมึงไว้เนี่ยไอ้เหี้ย ที่รถเนี่ยมีใครอยู่ มีใครอยู่ที่รถ ล็อกล็อก
ผู้หญิงด้วยไม่ต้องไปไหนอยู่นี่ นั่งนั่งลง
ร่วมกันปล้นทรัพย์โดยมีหรือใช้อาวุธปืนหรือโดยใช้ยานพาหนะเพื่อทำความผิดหรือพาทรัพย์นั้นไปหรือเพื่อให้พ้นจากการจับกุม และเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจ
ในบ้านมีอะไรบ้างให้มอบเองก่อน
ไม่มีจริงๆแล้วพี่ในบ้าน
เออเดี๋ยวกูค้นเจอ
เดี๋ยวมาดูกันจะมีไม่มี ตำรวจครับออกมาไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจอยู่ไม่มีคนดูมือขึ้นก่อนดูมือขึ้นผมไม่ได้จับนะ
เปิดไฟเปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อน
น้องน้องน้องผู้หญิง เปิดไฟครับแล้วก็ออกมาก่อนครับ
ผมไม่ได้จับนะผมไม่ได้จับ
นั่งนั่งน้องนั่งก่อนน้องนั่งก่อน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 ไม่เป็นไรนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
เฮ้ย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 หยุด หยุดกูยิงนะ
เฮ้ยวิ่งรอบไปหน้าบ้านนี่ไปหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน
ไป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  เออไม่เป็นไรลุก ไปโอเคมือมันเจ็บ
เดี๋ยวพาไปหาหมอ ลุกขึ้นมาก่อน
ลุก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 อ้าวเดี๋ยวผมไปรอรับฝั่งนู้น
อ๋อเนี่ยเหล็กทะลุออกมา
โอเคโอเค
ไม่เป็นไรมันหนีเอง
กระโดดหนี
มีเหล็กกี่ข้างเนี่ย
มีข้างครับ ไอ้เหี้ยเป็นการอาวุธสงครามเลยครับ อันนี้ดัดแปลงกันเองด้วยไหม
ทำเองปะเนี่ย
ไม่ครับพี่
ได้ไอเนี่ยมีไทยประดิษฐ์แล้วหนึ่งนะมีลูกอีมีโบ๊ะแล้วหนึ่งอ่ะอีโบ๊ะสอง
ใช่ แล้วก็เนี่ย
ไปในกล่องอีกอ่ะ
มีบีบีกันด้วยนะพี่
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง
ในกล่องอีกกล่องนึง
อีกกล่องอ่ะเนี่ยอีกกล่องนึง
จัดเรียงเดี๋ยวต้องจัด
ถามชาวบ้านแถวนี้แล้วก็มีการขู่
มือไหม
ถามได้เลยครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้เอางี้เอางี้เอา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 แบบนี้
เราทั้งหกคนนะครับถูกต้องหาในคดีคือร่วมกันครอบครองอาวุธปืน และเครื่องกระสุนปืนโดยไม่รับอนุญาต นะครับนี่เป็นข้อหาที่เจ้าหน้าที่นะตรวจพบและค้นเจอ ในบ้านหลังนี้
มีไหม
ยัดไหม
มีตำรวจยัดอะไรเราไหม
ยัดไหม
เนี่ย
เจ้าบ้าน
ของที่ดูเนี่ยอ่ะมีไหมตำรวจยัดของไหม
มีไหม
อ่าไม่มีนะ
นะเป็นของที่ตรวจค้นพบเจอในบ้านทั้งหมด นะ